โอเค อยู่กับ GTA TARO อีกแล้ว ตอนนี้เราดูกับแก๊งอะไรบ้างเนี่ย เรามากับแก๊งอะไร นี่แก๊งอะไร
ท็อปสต็อป
ท็อปสต็อปนะครับ เอ้าปาระเบิดไฟทำไมเนี่ย โอ้โห เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำ เฮ้ยเฮ้ยเต้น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 โอ้โห เกือบตาย
เดี๋ยวโดนแบนนะ
ไม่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 ต้องมาพิมพ์ไม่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  กดผิดเหรอ ไม่ได้แล้ว ต้องโดนลงโทษนะเนี่ย ต้องโดนลงโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราจะให้ดูอะไรครับ นี่คือปืนแบบต้องให้ดูแบบชัดเจนชัดเจนซะหน่อย นี่ครับ นี่คือปืนแบบ โอ้โห แบบ โอ้โห เพิ่งโดมา เพิ่งลงมา เป็นอะไรที่ Amazing มาก แล้วก็นี่เลยภูมิใจนำเสนอ นี่ ดาบคาตานะ อ๋อ ลายมีดแบบ เฮ้ย โอ้โห ไม่ไม่ไม่คีนคุงหลบไป อู้แทงเข้าไปแล้ว นี่ครับ ลายมีดแบบทำได้สวยงามมาก
ทำอะไรผิดเนี่ย
ด้ามละ199โอ้ไม่ใช่ละ <laughs> เป็นดาบซามูไรที่ เฮ้ย อะไรอะไร นี่ครับ แล้วก็นี่ปืนลูกซองแบบ เยี่ยมเลยนะ พูดเรียกได้ว่า ฟังเสียงต้องฟังเสียง อ๋ออ๋อ อุ้ยเสียงแน่นเสียงแน่นเสียงแน่นจริงๆ เนี่ยเราต้อง โชว์ของกันซะหน่อย นี่ครับ
แทง
นี่ครับ ก็ดูกันใกล้ๆเลย แล้วก็นี่คือ MP5 นะเนี่ย แต่ว่า เป็นแบบ นี่ไง เป็นแบบ M4 อ่ะ คือยิงแบบรัวๆแบบ M4 และนี่ก็คือปืน M4 นั่นเอง แต่มันก็ M4 นะ มันก็ยิงแน่นดี นี่ก็คือสไนที่แบบ นำเสนอมาก อันนี้ต้องเอาชุดออกก่อน เอาชุดออกแล้วก็นี่เลย มันก็จะเป็นแบบนี้ แบบฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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  โอ้ ต้า โอต้า ไม่ เดี๋ยวชุบ เดี๋ยวชุบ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 โอ้ ชุบแล้วไม่เป็นไร ชุบแล้ว
ท็อปสต็อป
นี่คือปืนสไนที่ลำกล้องนี่ทำด้วยวัสดุที่ทำจากธรรมชาติ รังสี UV ใช่ไหม ดูแบบแต่ว่าดาบคาตานะนี่สวยมากบอกตรงๆ ต้องโชว์ของก่อน
อู้แทง
หลบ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  นี่คือดาบคาตานะที่ สวยสวยงามสวยงามนี่สวยงามสวยงามมาก เฮ้ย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 โอ้โหแทงเข้าไปแล้ว อือหืออือหือแทงเข้าไปแล้วครับ โอ้โหเป็นคนเหล็กหรือเปล่าเนี่ย พอแล้ว <laughs> โอเค วันนี้แบบเสียงมันจะแปลกๆหน่อยนะ เนื่องจากไมค์แบบกากมากใช้ไมค์หูฟังอัด นะ ต้องเข้าใจกันด้วย โอเค เลิกอัดแล้ว โอเค ลาก่อย ลาก่อย ลาก่อย
ใช่แล้วใช่แล้วล่ะ